อู้ตรงนี้สวยมากครับคุณผู้ชม มองไปนี่ครับเป็นทิวแถวผมดีใจแทนที่หมอจังเลยคุณผู้ชมดูสิครับนี่ต้นยางนานะครับคุณผู้ชมอายุ4ปีประมาณ4ปีนิดๆนะครับ
ตอนนี้ได้กินเห็ดได้3-4 ปีแล้วนะครับนี่
เป็นที่นาโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ใช่
ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมดูทิวแถวยางนาสิครับ ยาวไปนู่นนะครับสวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับคุณหมอพีระพลศิลป์ท่วมใจสงฆ์นะครับหรือว่าพี่หมอหลังนะครับ วันนี้ผมได้โอกาสอันดีนะครับที่ได้มาชมสวนของท่านนะครับวันนี้ท่านจะพา เยี่ยมชมสวนนะครับเกษตรแบบผสมผสานนะครับรวมไปถึงการปลูกต้นไม้ป่า จำนวนมากครับอันนี้ทำไมฝรั่งมันเป็นสีนี้ครับพี่หมอ
อ๋อเป็นฝรั่งด่างครับตัวนี้
อ๋อ
ฝรั่งพันธุ์ใบด่าง
มันกินได้ไหมครับนี่
กินได้ปกติครับไส้แดงเหมือนกันแต่ว่า เมื่อก่อนนี่ราคาแพงมากครับกิ่งแค่ เนี่ยกิ่งละหลายร้อยครับ
อืม
แต่ตอนหลังมันลงราคาลงก็เลยไม่ได้ตอน
อันนี้คือ มันก็เหมือนกับฝรั่งขี้นกทั่วๆไปนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นฝรั่งไส้แดงครับไม่ใช่ขี้นก
อ๋อ
เป็นอีกพันหนึ่งโตกว่าฝรั่ง
อ๋อเป็นอีกพันหนึ่ง
ขี้นกอยู่
เฮ้ยอย่างเท่เลยครับนี่
ใช่
เฮ้ยดูผลมันสิครับคุณผู้ชมครับนี่เฮ้ยมันมีสีแบบขาวๆนะครับ
มันจะ เป็นริ้วๆเป็นด่างๆ
เออ
ใช่
เห็นไหมครับ เนี่ย
ช่วงมันพีคๆนี่ ราคาหลายหลายพันนะต้นนี้เป็นหมื่นเลยนะครับช่วง
เออ อันนี้เป็นหมื่นเลยนะครับ
ต้นเนี้ยที่เขาจะมาขุดเอาอะราคา เป็นหมื่นเลยตอนนั้นก็ไม่อยากขายตอนนั้นนะ
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแพงแล้วครับไม่ค่อยมีราคาสูงเท่าไหร่
อืม ครับมันเป็นความนิยมเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับเนาะ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นฝรั่งปกติฝรั่งกิมซุง
ฝรั่งนะครับมีชมพู่ด้วยครับ
ชมพู่
มีหม่อนครับคุณผู้ชมครับนี่มีหม่อนเบอรี่
นี่หม่อนก็ไม่ได้ โน้มกิ่งมันก็ไม่ค่อยเป็นลูกเท่าไหร่ครับถ้าโน้มกิ่ง
ครับ
อ่า นอนนอนราบๆมันจะเป็นลูกดีอันนี้ยังไม่ได้ตกแต่ง
ครับ แล้วก็จะมีสระด้วยมีสระเยอะนะครับอันนี้สระแรกนะครับมีสระแรก ซึ่งจำนวนสระของท่านนี่ข้างในนี่มีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูกันนะครับ นี่ครับท่านปลูก
เป็นแหล่งน้ำเอาไว้ รด ต้นไม้รด ผลไม้ในสวนครับมี นะ
อันนี้เป็นต้นไม้ปลูกไหมครับ
ตัวนี้เป็นต้นหว้าครับปลูกน่าจะ เข้า4-5 ปีแล้วครับ
โอ้แค่
ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆใช่ใช่ครับ
อันนี้แค่4-5 ปีเองนะครับนี่ ทำไมมันต้นใหญ่จังเลย <laughs> สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมนี่
โตอยู่ครับ แต่ยังไม่เป็นลูกนะครับรอลูกมัน มันจะเป็นหว้าต้นหว้าใหญ่
ครับ
ครับฝั่งนี้จะเป็นสวนเกษตรครับ
ครับโอ้
เมื่อก่อนจะเป็นนาหมดตอนนี้เป็นนาหมด
ครับ
แต่ว่า
คือดั้งเดิมจริงๆตรงนี้พื้นที่กี่ไร่นะครับพี่หมอ
มันรวมๆมัน18 ไร่ครับแต่ว่า ตอนแรกมันจะเป็น เป็นโล่งๆครับเป็นนาเหมือนนาทั่วไปครับ แต่ว่า
ครับ
ตอนหลังผมมาปลูกต้นไม้เพราะว่ามันลงนาไม่ได้
ครับ
มันร้อนก็เลยหาร่มก่อน
อืม
หาร่มก็ผมก็เอายางนามาลง
ครับโอ้โหนี่อายานากี่ปีครับนี่
ยางนาตัวนี้น่าจะ6 ปีกว่าแล้วนะครับตัวนี้
อันนี้6ปีกว่า
อันนี้รุ่นแรกครับรุ่นแรกภาพเก่าก็ยังมีอยู่นะครับภาพเก่า
อ๋อ โอ้โห
สมัยปลูกให้คุณตามาเดินเดินชมเป็นโล่งๆครับเป็นโล่งๆนาหน้าแล้งไม่มีอะไรเลยครับ
โอ้โหนี่คือ
แต่ตอนนี้มีร่มแล้ว
จากที่ดินที่เป็นที่นาโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ใช่
ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมดูทิวแถวยางนาสิครับ ยาวไปนู่นนะครับ
ใช่
สวยงามมากและมีการทำเกษตรหลายอย่างนะครับมีการปลูกตะไคร้ระหว่างคันนานะครับมีสระนะครับฝั่งนู้นมีทุเรียนด้วยครับหนึ่งโอ้โหสุดยอดครับ
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุเรียนปลูกตาม มีตามเกิดก็รดน้ำ
อืม
ใส่ปุ๋ยธรรมดาครับไม่ได้เน้นมากแต่เน้นก็คือ
อืม
ตัวที่ปลูกรอดชัวร์ก็คือตัวนี้ครับ
ยางนานะครับ
ยางนา ผมปลูกไม่ค่อยตาย
ครับ
ครับนอกนั้นทุเรียนนี่ปลูก5 รอบแล้วตาย4 รอบนี่รอบสุดท้ายนี่รอดอยู่ครับ
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ไม่รู้ จะรอดถึงวันไหนครับ
อ๋อมีเพกาด้วยนะครับนี่
ใช่ใช่
มีเพอุ้ยนี่มีอันนี้ด้วยนะครับนี่ผักหวานครับนี่
อ๋ออันผักหวานใช่ใช่เป็นผักหวานป่าครับตัวนี้ผักหวานป่าแต่ว่า
นี่
อาจจะปลูกปิดสูตรนิดหนึ่งมัน ไม่โตเพราะว่าไม่ได้น้ำด้วยแล้วก็ดินน่าจะแข็งครับ
อืม อืม
มีต้นโตอยู่ฝั่งนู้นต้นนึง
มีพี่เลี้ยงไหมครับ
ปลูก
ปกติแล้วเห็นเขาว่าจะต้องมีพี่เลี้ยงด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ปลูกตัวเขาเองครับแต่ว่าได้ร่มยางนี่เลยเป็นพี่เลี้ยง
โอ้
ทีนี้ไม่ได้โดนแดดก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ลิ้นฟ้าปลูกพร้อมๆกัน
เป็นลิ้นฟ้านะครับหรือว่าเพกานะครับนี่สุดยอดเลยครับสวยสวยครับตอนนี้
ใช่ใช่ อันนี้ได้กินแล้วครับได้กินหลาย
ออกลูกแล้วใช่ไหมครับโอ้โห
ออกลูกแล้วครับ หลายรอบแล้ว
โอ้มีหลายอย่างนะครับนี่มีชะอมด้วยครับนี่ผักขาผักขา <laughs> นี่โอ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ครับผักหวานป่า
ใช่ใช่ อันใช่ตัวนี้แม่ก็ดูแลก็ตัดแต่งเรื่อยๆครับตัวนี้
อืม ครับ
ต้องย้ายนะครับต้องย้ายโคนออกไปข้างนอกเพราะว่า
ครับ
ปลูกพร้อมๆกันนั้นต้น ยางนาคุมหมดละ
อืม
มันยืดละ
ยางนานี่เขาจะเป็นไม้ที่ใหญ่เนาะแล้วก็แผ่ กิ่งก้าน
ตัวนี้
ใบออกไป
ได้กินเห็ดได้3-4 ปีแล้วนะครับนี่
โอ้นี่เห็ดมีเห็ดแล้วเลยครับ
เห็ด เห็ดปวกเห็ดโคนนะครับออกแล้วแล้วก็ละโงกก็ได้กินแล้วตรงนี้ครับตรงนี้
ครับ โอ้โหวันนี้น่าจะมีสักสองดอกนะครับให้เราเห็นบ้าง
ถ้าโชคดีอาจจะเจอ
<laughs> โอ้นี่มีระบบน้ำด้วยเหรอครับคุณหมอ
อันนี้วางตั้งนานแล้วครับวางตั้งแต่ ปลูกชะอมปลูกนี่แหละครับมันเริ่มเสื่อมหมดแล้ว
อืม แสดงว่า
จะได้ย้าย
พี่หมอนี่ดูแลดีมากนะครับมีการวางระบบน้ำตั้งแต่ ขั้นแรกที่ปลูกยางนาเลยใช่ไหมครับ ปลูกยางนาปลูก
ยางนาไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่ครับ
อ๋อยางนานี่ปลูกเลยไม่ได้มีน้ำ
มีชะอมกับ ใช่มีชะอมกับ อะไร ผักหวานป่านั่นแหละดูแลมัน
อืม
แต่ก็ไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ครับ
ครับ
เนี่ยดูไอ้ที่ดูแลนะครับดู ยางนาที่ไม่ได้ดูแลเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
<laughs> แต่สวยมาก
ใช่แต่งามกว่าเขา
นะครับ มีมะไฟด้วยครับนี่
อันนี้อะไรละไมมั้งเขาเรียกละไม
โอ้ละไมใช่ไหมครับ มีละไมลิ้นจี่ด้วยนะครับนู่น
อันนี้ลิ้นจี่เงาะก็ลงไปตาม
โอ้โหมีลิ้นจี่มีงอปลูก
แล้วก็มะพร้าวครับมะพร้าวนี่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ว่ากำลังยืดครับตอนนี้
เรียกได้ว่าปลูกทุกอย่างที่พี่หมออยากกินเลยนะครับขนุนก็มี
เข้า 2 ปีกว่า ตอนนี้ก็เพิ่งกินหมดไปครับมี2-3 ลูกปีนี้
ไหนครับ
ปีก่อนนี่ดกมากต้นเนี้ยผอมหมด
ขนุนนี่แหละครับ
ใช่ใช่
มันต้นเล็กๆนี่นะครับ
ใช่มันกิ่งมันหักด้วยครับ
โอ้โห
กิ่งมันหักด้วยอันนี้ปีนี้ได้กิน2 ลูก เพิ่งกินหมดไป
เนี่ยครับ หน้าปูนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็ปลูกเป็นไม้
ถึง 4 ปีหรือยังครับขนุนนี่
ขนุนน่าจะ3 ปีมั้ง
3 ปีกว่าได้กินลูกแล้ว
กินตั้งแต่ปีแรกครับเพราะว่า
ปีแรกก็ได้กินแล้ว
พอยืดมาลูกมันติดก็ปล่อยนะก็ได้กินอยู่แต่อันนี้ได้กินเยอะได้ขายด้วยครับ 2 ต้น
โอ้โห สุดยอด โอ้โหนี่ถึงขั้นกับได้ขายเลยครับนี่
ปีนี้ไม่ได้งามไม่งามเท่าไหร่ส้มโอพันธุ์ ขาวน้ำผึ้งหรือเปล่า ได้มาจากสุรินทร์
สุดยอดครับนี่
ต้นนี้สวยแต่ว่าปีนี้ไม่ได้บำรุงเลยเป็นทั้งปีครับเป็นตลอดปี
นี่ครับก็ยังมีลูกอันนี้ขนาดยังไม่ได้บำรุงนะครับก็ยังมีลูกอยู่หลายลูกนะครับยังมี
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง
อัน นี้หลงฤดูมานะครับถ้าฤดูเขาก็ หลังเนี่ยครับหลังฝนลงนี่ออกดอกใหม่
นี่ครับลูกกำลังโต
เป็นร้อยๆลูกครับจริงๆเขาไม่ไว้เยอะขนาดนั้นหรอก
เป็นร้อยร้อยลูกเลยครับ
ใช่ใช่ เขาไม่ไว้เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่า
โอ้โห
ไม่มีเวลาเด็ดมันนะปีนี้เจาะ กิ่งก็มีคนจองนะครับไม่ได้ตอนให้สักที เนี่ยถ้าตอนน่าจะได้เยอะครับดูเป็นร้อยๆกิ่ง
คือเราสามารถสร้างรายได้จากต้นเขาเองเนี่ย
ใช่
ลูกก็ได้กิ่งก็ได้อีก
ใช่
น่าปลูกครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ
ขาวน้ำผึ้งลูกใหญ่นี่ใหญ่มากครับเท่าลูกมะพร้าวครับตัวนี้
ดกมาก
แต่อันนี้ไม่ได้บำรุงมันเหลือนิดเดียว
ครับ มีต้นแก้วด้วยนะครับนี่ต้นแก้ว
ตัวนี้ ตลกนิดนึง พอดีน้องสาวเอามา
ครับ
<laughs> น้องสาวเอามาจากชลบุรีเอามาฝากแม่บอกว่าเป็นกิ่ง เป็นส้ม
ครับ
พันธุ์อะไรเขาไม่รู้มาปลูกแล้วผมบอกว่าไม่น่าใช่มันน่าจะเป็นดอกแก้วนะปลูกสุดท้ายเป็นดอกแก้ว
<laughs> แสดงว่าน้องสาวอยากให้ปลูก
ใช่ใช่เขาบอกว่า
ต้นมือไม้ดอกด้วย
เป็นส้มพันธุ์หอมอะไรเขาไม่รู้เขาบอกหอม
โอ้โห
หอมมากเขาบอกปลูกแล้วหอมจริงๆมันเป็นดอกแก้ว
<laughs> คุณผู้ชมดูสิครับนี่ต้นยางนานะครับคุณผู้ชมอายุ4 ปีประมาณ4 ปีนิดๆนะครับ
4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีนะครับ
5 ปีแล้วคน ใหญ่กว่าคนแล้วครับคนเขานี่ต้นนี้ล้มต้นนี้ให้ดูต้นนี้
นี่ครับ โอ้อันนี้คือต้นเก่าเขาที่เขาล้ม
ต้นนี้เขาล้มครับโค่น ว่าดินข้างล่างมันหลวมแล้วลมตี แต่ว่าตัวนี้ ใช้ได้นะเอาไปใช้งานได้ เนี่ย 4-5 ปีนี่ใช้งานได้
ใช้งานได้แล้วนะครับ
ใช่
โอ้นี่ยาวนะครับนี่
ครับประมาณ5 ปีกว่าอยู่ที่ กระท่อมข้างหน้านะเดี๋ยวพาไปดูไอตัวนั้นทำกระท่อมได้
อืม
เอาปลายมาทำกระท่อม
นี่ครับ ที่ว่ายางนาปลูกเมื่อไหร่จะได้ใช้ 4-5 ปีก็ได้ใช้แล้วเอาไปทำกระท่อมได้แล้วนะครับนี่เอามาเดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่หมอจะพาไปดู
ใช่ใช่
ครับช่วงท้ายคลิปเลยนะครับ
อันนี้แค่นาอันนี้แค่นาได้กิน
อันนี้แคนากินดอกนะครับอันนี้ผลของเขา
ดอกแล้ว ดอก 2-3 ปีแล้ว ปลูกไล่ๆกัน ปลูกเป็นต้นเล็กๆแค่นาเป็น
รสชาตินี่จะเป็นยังไงครับพี่หมอ แคนานี่
ไม้
ออกหวานหวานหรือขมๆครับ
มันจะขมๆครับ
ขมๆนะครับ
ขมแต่ขมอร่อยนะ ชาวบ้านบ้านเราก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริก
ครับ
ครับบางคน ประดิษฐ์ประดอยดีก็จะเอาไปทำ อะไรไป ทำหมูยัดไส้นะครับ
ครับ
อร่อยตัวนี้อร่อยเป็น สมุนไพร
โอ้ยพี่หมอปลูกหลายอย่างมาก
อันนี้ก็ต้นว่าเหมือนกันอันนี้ว่าเล็กครับว่าเล็ก
ต้นว่าโอ้ยใหญ่นะครับนี่
ว่าลูกเล็กอันนั้นว่าลูกใหญ่
อืม
ตัวนี้จะเอาไว้ล่อแม
ครับ
งกินูน
มันก็จะมากินต้นนี้
ใช่เราก็กินมันอีกทีหนึ่ง
ยอดครับ
อันนี้เป็นแปลงที่คุณยายนะคุณแม่ แกก็มาปลูก
อันนี้เป็นคุณแม่พี่หมอนะครับมาปลูกพืชผักนะครับ มีอะโวคาโดนะครับมี น้อยนานะครับเขียบนะม
ใช่ใช่
ี พริกด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมี ต้น มะเขือนะครับมีต้นมะละกอนะครับโอ้
ใช่มะม่วง
มะม่วงหลากหลายเลยนะครับนี่อันนั้นอะไรครับพี่หมอเนี่ย
อันนั้นน่าจะเป็นอินทผลัม
อินทผลัมก็มีอีก
อันนี้ก็ กินเก็บเม็ดแล้วก็เพาะเองเหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดเพาะเม็ดข้างหลังนี่ยางนานะครับคุณผู้ชม
ยางนานี่เป็น ปลูกตามแนวสวน
ตามแนวเลยโอ้โหนี่ฝั่งนู้นก็มีครับนั่น
อันนั้นปลูกสลับฟันปลา
นะครับ
สองแถว ก็รอดครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งครับ ตัวนั้น
คือพี่หมออยากกินอะไรนี่สวนพี่หมอมีครบทุกอย่าง
ใช่ใช่จริงๆ ปลูกให้มันเป็นแนวสวนเป็นร่มเงานั่นแหละครับเพราะว่า
อืม
เวลาลงสวนมันตากแดดครับ
ครับ
วิธีแก้ปัญหาคือ ทำร่มเอาไว้กันแดดแค่นั้นแหละสาระแต่ว่าตอนหลังมันลงได้เรื่อยๆนะครับก็มานาดีขึ้นไอ้มานาได้บ่อยขึ้น
ครับ ครับ อืม นี่ครับ
คุณยาย
นี่ครับทิวแถวต้นไม้ 4-5 ปีนี่ ได้แบบนี้นะครับเห็นแล้วเราพี่หมอรู้สึกยังไงครับเห็นต้นไม้ตัวเองแบบนี้ครับ
อ๋อ ก็ ภูมิใจอยู่นะ <laughs> ภูมิใจที่เรามีร่มเงาที่เราปลูกเอง
อืม
แล้วสำคัญคือ มันไม่ค่อยร้อน
ครับ
ครับมานาก็ได้ร่มเงาตัวนี้แหละเวลา เราพักเหนื่อยหลบร้อน
ครับ
ปกติ แรงๆก็ไม่อยากจะมาเท่าไหร่แต่ว่า หลังจากที่มันมีร่มเราก็ลงได้เรื่อยๆครับ
อืม
มาอยากมาเดินมา พักผ่อนมาดู เลือกสวนไร่นาก็โอเคครับนู่นเจ้าของ
อืม
คุณยาย
สวัสดีครับ
คุณแม่
<laughs> เป็นแม่พี่หมอนะครับ
คนดูแลทั้งหมด
คนดูแลทั้งหมดเพราะว่าพี่หมอต้องไปทำงานนะครับ
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่นอกจากพวกยางพวก
คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่นะครับออกมาสวนได้แบบ
ไม้สำปะหลัง
สบายๆเลยครับคุณแม่ อันนี้ได้ยินว่าพี่หมอมีประสบการณ์ตรงอะไรบางอย่างอยากจะเล่าไหม <laughs> ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ครับต้นตะเคียนทองนะครับคุณผู้ชม
นี่ตะเคียนทองตะเคียนทอง ตะเคียนทองตัวนี้มีอยู่3ต้นไม่ใช่3ต้นหรอกต้นนั้นเป็นน่าจะเป็นอโศก
ครับ
แต่ตัวนี้เป็น ตะเคียนทองสองพี่น้อง
ครับ
วันนั้นฝัน
ครับ
<laughs> ว่ามีผู้หญิง2คน เด็กรุ่น2คนเด็กหญิงสาว2คนไป หาที่กระท่อมบอกว่า ให้หมอไปดู ไปช่วยดูคนไข้ด้วย บอกว่าน้องชายเขาแขนหัก
อืม
ก็ตื่นเช้าเอ๊ะ มีคนแขนหักอยู่ในสวนยังไงนะพอเดินผ่านตรงเนี้ย คือร่มตะเคียนธรรมชาติเขาจะเย็น
ครับ
เขาจะเย็นเย็นกว่าทุกต้นนะครับพอเดินผ่านตอนนี้สองต้นเนี้ยตอนเช้ามันจะขนลุก
ครับ
รู้สึกขนลุกแล้วก็เดินไปนู่นครับเดินไปร่มนู้น
ครับ
ต้นยางตรงนั้น มันมี <laughs> ต้นยางนาที่กิ่งเขาหักกิ่งเท่าแขนนะครับ
ครับ
กิ่งเขาหักลง ก็ไปขนลุกอยู่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็นึกถึงความฝัน
เนี่ย
นึกถึงความฝันว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะสุดท้ายก็เลยเอา
แสดงว่า เขามาบอกใช่ไหมครับ
<laughs> สุดท้ายก็เลยปฏิปต่อว่าน่าจะเป็นตัวเนี้ย ครับก็เลยเอาเชือกไปดามเขา
อืม
ไปดามแล้วรัดเขาก็คืนนะเป็นกิ่งใหญ่นั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้ก็รอดนะต้นใหญ่
ต้นไหนครับ
ต้นใหญ่อยู่ตรง
เป็นต้นฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่เดินไปดู
อ๋อ เออมีโอ้โหนี่คือ
ใช่
มาเข้าฝันด้วยนะครับนี่
แต่ส่วนใหญ่พอเพื่อนฝูงมาเยี่ยมก็จะเล่าเรื่องนี้แหละเขาฝันเขาก็จะมาลูบส่วนใหญ่มาลูบใต้ต้นนี้บางคนไปก็ถูกหวยนะ
<laughs> เออ โอ้ถูกหวยด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องลองรูปเลย <laughs> ครับ
ตอนนั้น
ก็เป็นความผูกพันนะครับผมเข้าใจว่าเป็นความผูกพันระหว่างคนกับต้นไม้นะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ
ไม่ค่อย ใช่แล้วก็ต้นนี้ มันป่า
ครับ
หรือกันเกาต้นนี้จะ แมงกินูนแมงกินูนตัวเล็กตัวใหญ่จะเก็บจากต้นนี้เยอะสุด
อืม เราสามารถเก็บแมงกินูนได้จากต้นนี้ด้วยเพราะเขามากินใช่ไหมครับ
ใช่มากินใบอ่อนมันใบแก่ก็กินใบอ่อนก็กินต้นนี้เยอะสุดครับต้น
โอ้โห
มีอยู่ต้นเดียว
นะครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีการ ขุดดินนะครับเป็นสระเนาะมีสระฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะที่ต่ำๆหน่อยน่าจะเอาดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการทำ เป็นการปลูกนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับเป็นแถวเป็นแนวอย่างสวยงามนะครับได้ยินข่าวว่าพี่หมอเตรียมพื้นที่ไว้ ตรงนี้นะครับไว้ทำกิจกรรมนะครับ
อันนี้ตั้งท่าว่า
มีโครงการนะครับ
อยากจะมีเวทีไว้ทำเวทีไว้แล้วนะมันเป็นเวทีสูงประมาณเมตรหนึ่ง
แหม ครับ
กว้างอยู่ประมาณเกือบ10 เมตรอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรสักทีนะตัดไว้เฉย
เนี่ย เดี๋ยว
ครับ
อาจจะมีโอกาสอยู่เร็วๆนี้ครับพี่หมอครับ <laughs> เป็นเวทีกิจกรรมนะครับอ่านบทกวีอย่างนี้นะพี่หมอเนาะ
ดูว่า ครับ ครับ
กรรมดนตรีนะครับอู้ตรงนี้สวยมากครับผู้ชม
ค่อยว่า
มองไปนี่ครับเป็นทิวแถวผมดีใจแทนพี่หมอจังเลย
ครับ
นี่คือต้นไม้จากมือพี่หมอเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นยางนาที่เพาะเอง
ปลูก
<laughs> เพาะเองกับมือเลยครับ
เพาะเองด้วยเลยครับ
เก็บมาเพาะเองแล้วก็ปลูก
โอ้โห เพาะเองปลูกเองนะครับ
แต่ปลูกไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะพื้นที่มันจำกัด
อืม
ครับส่วนใหญ่ก็จะขาย
ครับ
ขาย ขายกล้ายางนาเนี่ยได้เงินเยอะ
อืม
ได้เงินหลายตังค์นะครับ
อืม
น่าจะ ตั้งแต่ ปลูกมานี่ก็ขายน่าจะหลายหมื่นอยู่
โอ้โหได้หลายหมื่นเลยนะครับพี่หมอ
ขาย ขายกล้าเนี่ยแต่ว่าเสียดายไม่มีเวลาทำตลอด
ครับ
ครับเพราะว่าคนชอบปลูก
อย่าง อย่างว่าเราเนาะเราทำงานมีงานประจำเนาะพี่หมอเนาะ
ใช่คนชอบปลูก เนี่ยน่าจะเป็นต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ครับ
อืม
น่าจะต้นนี้แหละ
ไอ้ที่ว่าแขนหักนี่ใช่ไหมครับ
นี่กิ่งน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อ
เนี่ยกิ่งใหญ่เขานี่แหละหัก
ครับ อันนี้คือ
แต่ก่อนในต้นเขาเล็กมากเล็กกว่าเขาเลยตัวนั้นพี่เขาตัวนี้แล้วก็เอาเชือกมาดาม
ครับ อืม
ครับเอาเชือกมาดามแล้วเขาก็
ที่บอกว่าน้องชายแขนหักก็คือ
ใช่ <laughs> พี่สาวเขาคือต้นตะเคียนอ่ะปลูก
เนี่ยครับน่าจะเป็นต้นนี้เนาะ พี่สาวคือต้นตะเคียน
ใช่
โอ้โห มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนี่
แล้วเขาก็ หลังจากที่เขาหายแผลเขาหายเขาก็โตเลย
ครับ
ครับ
นี่ครับ ต้นนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าต้นนี้มันเล็กกว่าเพื่อนมาก่อนเนาะ
แต่ ใช่ใช่
แล้วเนี่ยครับได้รับการดูแลจากพี่หมอนะครับ ก็เติบโตอย่างสวยงามนะครับนี่ อันนี้จะมีสระนะครับเลี้ยงปลาไหมครับพี่หมอหรือว่าเป็นปลาธรรมชาติครับ
เป็นสระ น้ำธรรมชาติครับ
อ๋อ
พอดีทาง ไอ้นาแปลงนี้มันจะเป็นทางน้ำเป็นทางน้ำที่ไหลลงมาไหลผ่านนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็มาขุดสระดัก เวลาน้ำมาก็จะขาวหมดนะครับท่วมหมดเลยตอนนี้
โอ้โห แสดงว่าทำนาอาจจะ
อาจจะไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่ครับก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็นขุดสระ
มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ
กันน้ำออกเนี่ยปีที่แล้ว2 ปีแล้วครับทำตัวนี้
อืม
แต่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ว่าได้ จับปลากินก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงอะนะ
<laughs>
ลองทำทดลองไป
ครับ
ครับก็พอได้ข้าวกินแต่ว่าไม่ เน้น ไม่เน้นเหมือนเดิมเพราะว่า ไปบวกลบคูณหารดูแล้วมันไม่คุ้มครับ
ครับ
ทำนาตอนหลังเพราะว่า เราต้องจ้างเขาทุกอย่าง
ครับ
เลยแก้ปัญหาโดย ลดพื้นที่การทำนา
อืม
ครับมา เน้นปลูกป่าแล้วก็ ทำแค่พอกินพอ
ครับ เนี่ยครับเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ พื้นที่ของท่านประมาณ 17-18 ไร่นะครับ ท่านไม่ได้ปลูกแต่ข้าวนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็นนาปลูกข้าวอย่างเดียว และในเวลานี้ครับเนี่ย
เป็นนา ใช่เป็นนาดินทรายครับคุณครู
มันเป็นดินทรายใช่ไหมครับ
นาดินทรายแล้ว หญ้าค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ พอเปลี่ยนเป็น สระเป็นสระเป็นที่เก็บน้ำเลี้ยงปลาดีกว่า
อืม
ถ้าบวกลบแต่ว่าปีที่แล้วนี่ เลี้ยงปลาธรรมชาตินะครับ
ครับ
เลี้ยงปลาธรรมชาติ มากมากกว่าเลี้ยง ไอ้ปลาที่เอามาปล่อย เป็นแนวทดลองมากกว่าแต่ก็ ลดรายจ่ายได้เยอะ <laughs> รายจ่ายได้ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
ปกติทำนาทั้งปีเคยบวกลบคูณหารไม่ต่ำกว่า20,000 บาท
อืม
ตอนนี้ก็ลดลงไม่ถึงหมื่นแล้ว
ครับ
ที่นาก็เหลือประมาณไม่ถึง5 ไร่มั้ง5-6 ไร่นี่แหละ
ครับ
นะครับจากเดิมมันฝั่งนี้12 ไร่ ครับ
ข้าวก็ยังพอกินเหมือนเดิม
ข้าวก็พอ เฉลี่ยแล้วเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
โอ้ได้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับ
ใช่เราทำน้อยแต่มันเหมือนเรา
อืม เน้นคุณภาพเนาะพี่หมอเนาะ
ใช่เราทำดีกว่าเดิมครับแต่ปีนี้
อืม
ว่าจะดำเนี่ยรู้สึกว่าแล้งก็เลยหว่านเอา
อืม
ครับ แล้ว
เนี่ยครับ ฝั่งนู้นพี่หมอก็ปลูก ต้นยางนานะครับ ตามแนวแล้วก็มีการปลูก มะพร้าวนะครับด้วย
อันนี้มะพร้าวนี่ ทดลองปลูกใหม่แต่น่าจะโอเคอยู่ ครับแล้วปลูกหมากไม่ได้น้ำ
ครับ
มันแล้งก่อนแล้วจะปลูกใหม่อยู่ ครับ
ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับนี่ พี่หมอถือว่าเป็นผู้นำเลยนะครับในด้านนี้นะครับ ในแถวพื้นที่แหล่งนี้นะครับ ก็
อันนี้อาจจะยังไม่สำเร็จเท่าไหร่หรอก <laughs> ต้องรอดู
โอ้ ครับ อนาคตนะครับ อีกสัก ระยะหนึ่งเนาะ ถ้าเรามาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดตามนะครับ ดูไอ้ต้นมะพร้าวที่มันโตขึ้นมานี่ ลองคิดภาพอีกสัก5 ปีนะครับ มันจะสวยขนาดไหนครับพี่หมอ ต้นไม้เหล่านี้ก็จะโตขึ้นนะครับ
ตอนนี้แต่ว่ารอดแล้วแหละ
ครับ
มะพร้าวตอนนี้โอเครอดแล้ว แต่ว่าที่ชัวร์สุดคือต้นนี้ ยางนาจาก
ยางนานี่รอดแน่นอน
หัวสวนถึงปลายสวนเนี่ย คือเป็นร่มเงาได้หมดครับ คือมาได้ทั้งวันแหละมันหลบแดดได้แดดไม่ส่องครับ
โอ้โห ครับ ถือว่า
อันนี้ฝั่งที่เป็นนานะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
ได้หน่อไม้แถมไปอีก
ว่าในเรื่องของการทำนานะครับ แล้วก็การทำเกษตรผสมผสานมีต้นไม้ด้วยนะครับ ก็จะจบไว้เพียงคลิปนี้นะครับ ผมยังมีคลิปภาคต่อนะครับ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไผ่นะครับ รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ